สวัสดีญาติธรรมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับคำว่า ธรรมที่ถูกปิดคืออะไร ท่ามกลางหนังสือ 45 เล่มของพระไตรปิฎกที่เปรียบดังมหาสมุทรแห่งธรรมะ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า แก่นแท้ที่สุดคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาจริง ๆ นั้นคืออะไร และทำไมมันจึงดูเหมือนเป็นความลับที่ซ่อนอยู่ลึกสุดใจกลาง คล้ายกับถูกปิดไว้ท่ามกลางเรื่องเล่า อภินิหารและพิธีกรรมมากมายคำว่าถูกปิดไว้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการสมคบคิด หรือมีใครจงใจซ่อนเร้น แต่เป็นการถูกบดบัง โดยความยิ่งใหญ่ของตัวพระไตรปิฎกเอง ถูกกลบด้วยชั้นของคำอธิบาย และการตีความที่สั่งสมมานับพันปี จนทำให้ผู้คนมากมาย มองข้ามเพชรเม็ดงามที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดไป แล้วสมบัติที่ซ่อนอยู่นั้น คืออะไร แก่นแท้ที่ถูกมองข้าม ทุกข์และความดับทุกข์ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ด้วยประโยคที่ชัดเจน และเฉียบคมที่สุดว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ทั้งในกาลก่อนและในบัดนี้ เราตถาคตบัญญัติสอนแต่เรื่องทุกข์และความดับสนิทแห่งทุกข์เท่านั้น นี่คือคำประกาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือแผนที่ทั้งหมดของการเดินทางในพระพุทธศาสนา พระองค์ไม่ได้สอนเรื่องการบูชาอ้อนวอนเพื่อขอพร ไม่ได้สอนเรื่องเทพเจ้าผู้ดลบันดาล หรือปรัชญาที่ซับซ้อนเกินเข้าใจ แต่ทรงชี้ตรงไปยังปัญหาเดียวที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญนั่นคือ ความทุกข์ และมอบวิธีการดับทุกข์ที่สมบูรณ์แบบไว้ให้คำสอนที่เปรียบดังลายแทงขุมทรัพย์นี้ คืออริยสัจสี่ The Four Noble Truths ความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ที่เป็นโครงสร้างหลักของคำสอนทั้งหมด ทุกข์ ความจริงว่าด้วยทุกข์ คือการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ชีวิตนี้มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก หรือความไม่สมหวัง สมุทัย ความจริงว่าด้วยเหตุแห่งทุกข์ คือการชี้ให้เห็นต้นตอของปัญหาว่า มาจากตัณหา หรือความทะยานอยาก ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ นิโรธ ความจริงว่าด้วยความดับทุกข์ คือการยืนยันว่าปัญหานี้สามารถแก้ไขได้ สภาวะที่ทุกข์ดับสนิทนั้นมีอยู่จริง นั่นคือนิพพาน มรรค ความจริงว่าด้วยหนทางดับทุกข์ คือการมอบเครื่องมือและวิธีการปฏิบัติ เพื่อไปให้ถึงจุดหมายนั้น นั่นคืออริยมรรคมีองค์ 8 คำสอนนี้เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง และเป็นวิทยาศาสตร์ทางวิญญาณอย่างแท้จริง คือการระบุปัญหาทุกข์ วินิจฉัยสาเหตุ สมุทัย บอกเป้าหมายของการรักษา นิโรธ และให้ยา พร้อมวิธีใช้คือมรรค ทำไมจึงดูเหมือนถูกปิดไว้ แล้วเหตุใดคำสอนที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้ จึงถูกมองข้ามไป 1. ความใหญ่โตของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกมีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ การจะศึกษาให้ครบถ้วนเป็นเรื่องยาก ผู้คนจึงมักเลือกศึกษาจากเรื่องเล่าชาดก พระพุทธประวัติเชิงอภินิหาร หรือคำสอนที่ถูกย่อยมาแล้ว ซึ่งแม้จะมีประโยชน์ แต่ก็อาจทำให้เราคลาดเคลื่อนจากแก่นกลางไปได้ 2. ความต้องการทางใจแบบง่ายๆ มนุษย์มักมองหาที่พึ่งพิงที่ง่ายกว่า เช่นการสวดมนต์ขอพร หรือการทำบุญเพื่อหวังผลในอนาคต ซึ่งง่ายกว่าการหันกลับมามองใจตัวเองและลงมือปฏิบัติ เพื่อเปลี่ยนแปลงจากภายใน 3. การตีความที่หลากหลาย ตลอด 2,500 กว่าปี มีการตีความและแต่งคัมภีร์อธิบายเพิ่มเติมมากมาย ซึ่งบางครั้งก็ทำให้คำสอนที่เคยเรียบง่าย กลับซับซ้อนขึ้นโดยไม่จำเป็น เปิดประตูสู่คำสอนเดิมแท้ด้วยตัวคุณเอง การเดินทางเพื่อค้นพบคำสอนเดิมแท้ที่ซ่อนอยู่นี้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที เปลี่ยนมุมมอง มองศาสนาพุทธไม่ใช่ในฐานะชุดของความเชื่อหรือพิธีกรรม แต่ในฐานะคู่มือการใช้ชีวิตเพื่อพ้นทุกข์ ศึกษาให้ถึงแก่น ลองเริ่มต้นอ่านและฟังธรรมจากพระสูตรโดยตรง โดยเฉพาะพระสูตรที่ว่าด้วยอริยสัจสี่และมรรคมีองค์แปด เช่น ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนา ลงมือปฏิบัติ หัวใจสำคัญที่สุดคือการนำมรรคมีองค์แปด เช่น สัมมาทิฏฐิ สัมมาสติ มาใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านการฝึกสติและเจริญปัญญา เพราะนี่คือหนทางเดียวที่จะพิสูจน์ความจริงของคำสอนได้ด้วยตัวคุณเอง เอหิปัสสิโก สมบัติล้ำค่านี้ไม่ได้ถูกปิดล็อกไว้ในหีบเหล็ก แต่วางอยู่ตรงหน้าเราทุกคนในพระไตรปิฎก มันเพียงแค่รอการเปิดอ่านด้วยความตั้งใจ และนำไปปฏิบัติด้วยปัญญาและความเพียรของคุณเอง แล้วคุณจะพบว่าประตูสู่ความดับทุกข์นั้นเปิดรออยู่เสมอ ขออนุโมทนากับญาติธรรมทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ ก็ขอให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์นี้ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ได้เข้าถึงธรรมแท้ คือพุทธวจนะ ธรรมและวินัยจากพุทธโอษฐ์ทุกคนทุกท่านเถิด สาธุ